กองรักษาความปลอดภัยฐานทัพเรือสัตหีบมอบเงินช่วยเหลือการศึกษาบุตรของข้าราชการครับ นาวาเอกประเสริฐศิลป์วรสิทธิ์ผู้บังคับการกองรักษาความปลอดภัยฐานทัพเรือสัตหีบกรมรักษาความปลอดภัยหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินเป็นประธานในพิธีมอบเงินช่วยเหลือการศึกษาให้กับบุตรข้าราชการในสังกัดโดยมีคณะนายทหารตลอดจนบุตรของข้าราชการผู้ปกครองเข้าร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียงโดยสำหรับพิธีมอบเงินช่วยเหลือการศึกษาให้กับบุตรข้าราชการในสังกัดครั้งนี้แบ่งออกเป็นระดับอนุบาลทุนละ สองพัน บาทระดับประถมศึกษาทุนละ สองพันห้าร้อย บาทและระดับมัธยมศึกษาหรือเทียบเท่าทุนละ สามพัน บาทรวมถึงระดับอุดมศึกษาหรือเทียบเท่าทุนละ สามพันห้าร้อย บาทด้วยเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ข้าราชการและครอบครัวในเรื่องของค่าใช้จ่ายสนับสนุนการศึกษาให้แก่บุตรให้ได้รับการศึกษาที่สูงขึ้นตามลำดับโดยสำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้มีข้าราชการในสังกัดเสนอขอรับทุนการศึกษาจำนวน ห้าสิบสอง รายประกอบด้วยระดับอนุบาลจำนวน สอง รายระดับประถมศึกษาจำนวน ยี่สิบเอ็ด รายระดับมัธยมศึกษาหรือเทียบเท่าจำนวน สิบสาม รายและระดับอุดมศึกษาหรือเทียบเท่าจำนวน สิบสาม รายโดยทุนการศึกษาในปีนี้ได้รับการสนับสนุนมาจากดอกผลของเงินสวัสดิการข้าราชการกองรักษาความปลอดภัยฐานทัพเรือสัตหีบเพื่อการศึกษาเป็นจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทครับ